Aun YangZing สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะมีลูกค้ามาเปลี่ยนยางนะครับ4เส้นนะฮะแต่เราถ่ายแค่เส้นเดียวนะฮะ235/40-18นะฮะนี่ครับผม เปลี่ยนยางทุกครั้งนะฮะเราจะเปลี่ยนจุ๊บลมให้ฟรีทุกคันนะครับผม นะ ใส่ไปเลยครับโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับผมนะฮะ ลูกค้ามาจากศรีราชานะครับ มาค่อนข้างไกลครับบริการดูแลให้เต็มที่นะครับ ใส่ล้อเสร็จเติมลมแล้วก็ ถ่วงล้อนะฮะ ลงศูนย์ทุกตัวครับลงศูนย์ทุกวงนะฮะ ราคาถูกนะครับแล้วก็ใส่ถ่วงฟรีครับผม ไม่มีค่าใส่ถ่วงนะฮะ เราใส่ล้อเสร็จแล้วน็อตทุกตัวนะฮะเราก็จะปอนทุกตัวนะฮะลูกค้าสบายใจได้นะฮะมั่นใจได้นะครับขับไปไม่มีหลุดนะฮะขอบคุณลูกค้าจากศรีราชามากๆนะครับที่มาใช้บริการนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะฮะที่จะมานะฮะ Aun YangZing 0909813846 นะฮะ มาใช้บริการได้เลยครับ นะฮะ ขอขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านตอนช่วงสายๆนะฮะ เนี่ยสุดหล่อจอดโชว์ด้านนอกนะฮะ นะครับ น้องอาทิ bye bye เราส่งลูกค้าขอบคุณครับ